Crystal Shop ร้านเติม Robux rate สุดคุ้ม มีบริการรับฟาร์ม map ต่างๆ และหาของ map Blox Fruits รับกด game pass map King Legacy Blox Fruits และ map ต่างๆ อีกมากมาย แถมยังมี Roblox toy code อีกด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น face code หรือว่าเป็น toy code ที่มีทั้งแบบสุ่มและแบบซื้อ และสำหรับใครต้องการหาไอเดียไว้เล่น ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits หรือ King Legacy ทางร้าน Crystal Shop เนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับสำหรับใครที่สนใจก็สามารถไปใช้บริการกันได้ที่ Crystal Shop เนี่ยหิวป่ะเนี่ยพี่มีไก่มาชิ้นหนึ่งสนใจปะ กล้วยกินไก่ปะเอ้ยนี่ไม่เกี่ยวนี่แย่งพี่กินทำไมวะ
<laughs>
<laughs> นั่งจ้องตั้งนานไม่เดินมาหยิบไปกินเฮ้ยนี่ไงมีอีกชิ้นหนึ่งเสียบหลายเอ้าต้องคุณต้องการสุ่มผลหรือเปล่า
ดีเลย ดีเลย
Yes sir
Yes sir <laughs>
ไหนดูหน่อยดิ นี่ขี้กอล์ฟเหรอนี่กอล์ฟพี่อุ้ยผลโคตรกอกเลย
ดูดู มามันแข่ง แข่งเก่าแข่งเปล่า
สุ่มห้าลูกมาใครได้ของดีก่อน
อ่าได้ได้
มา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 เนี่ยต้องไปหยิบแอบหยิบมาจากกระเป๋าแน่เลย
โอ้ยผมไม่ทำเรื่องกับมันหรอก
มามาเนี่ยทำแน่แน่ๆเนี่ยต้องทำมาแน่แน่
นี่ผมผมได้ผลดีกับไอ้โมจิอะไรดู
เฮ้ยบนพระบนพระนี่มันพิมพ์อะไรอ่ะ
เรือเรือเหลือเหลือไม่พี่เอ้ยอันนี้ผมได้จริง
เฮ้ย
เก็บเข้ากระเป๋าเลย <chuckles>
เนี่ยเนี่ยของพี่เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเหมือนกันเลย
ไม่เกี่ยวอะเรียกไปกิน
ผลทองฮะไอคนที่มันได้ผลประโยชน์มันไม่ใช่เราเว้ยนี่ตัว
โมจิ <laughs>
เฮ้ยใส่กางเกงโฮเอ็มด้วยวัยรุ่น taste ดีเนี่ยกางเกงวัยรุ่น taste ดีเออนี่มีที่เสก
<chuckles>
orb ปะแบบไม่ที่เสก orb ดิที่เสกเอ่อบักออสอะ
มีมี
โอเคมีลูกหนึ่งใช่ไหม
มีห้าลูกแต่ว่าผมจะเก็บไว้ทำอยู่อันนึง <chuckles>
แล้วคือการที่จะเดินทางไปที่โลกสองได้แม่งต้องวิวสองพันห้าแล้วขาดอีกตั้งพันห้า
ตายแน่
มันอัปเดตเข้ามามันเยอะมากเลยอ่ะพี่มาละนี่เข้าไปข้างในเฮ้ยนี่มีคนอยู่ข้างในนี่ด้วยนี่ นี่นี่
เอ้ยเวล
อ๋อพีพี
เวลพันเจ็ดเหรอพันเจ็ด พันเจ็ดร้อย
เออเออเออ
โซโลนเหรอ
มาดิ นี่ดูนี่ดูนี่ดู เออ
ไม่โดนหรอกเอ้ยแต่ว่าผมทำให้มันไอยพี่ลืมลืม
ไม่โดนเวลพี่น้อยกว่า ไอ้นี่ไม่แอร์ไล
<laughs>
รับแอร์รับแอร์เอาใครกด
พี่ พี่
trade มาใครมัน trade อืม
<laughs> ใครมันติดไอเทมมา
อืม
เหลาเลย
เรามีไลท์ยืดืออึ๊บ
เฮ้ยใครมันเทรดอะไรมาวะเด็ดเด็ดผมคอมโบ
อึ๊บ อุ้ยผลทองเหมือนกัน ผลทองเหมือนกันว่ะอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหลาเหลาไม่ให้ลงไม่ให้ลงไม่ให้ลงครับไอ้อุ้ย
คอมโบ พี่พี่ เหรอ โอ้โห <laughs>
เรียบร้อยเป็นไงพี่บอกแล้วพี่แม่งตึง
เออ เอ็นนักล่ากาหัวตัวเขียว
เนี่ยดูดิเอ้ยดูผ้าคลุมของพี่ด้วยโอเคเรามาเริ่ม
ๆแต่มันมันคุยไม่ได้อะพี่
นี่น่าเกลียดว่ะเมื่อก่อนมันตัวสีชมพูนะพี่จำได้
เลย เอ๊ะมันทีโพส
เฮ้ยนี่นี่สแปมจากไกลๆได้นี่ทำไมมันไม่เดินอ่ะ
เอ้ยมันอะไรอะเอ้ยเดินแล้ว
King Legacy สี่จุดหก ครับ
<laughs> พี่มันลอยได้ด้วยเหรอ
เอ้ย ไอ้กล้ามใหญ่ เดินเบ่งกล้ามกล้ามใหญ่เมื่อก่อนพี่จำได้ว่ามันเป็นตัวสีชมพูนี่
<chuckles> นักกล้าม ใช่มันหลบลิขสิทธิ์ไงอันเนี้ย
สมัยแรกเลยอ่ะ ได้เหรอมันยังต้องกลัวลิขสิทธิ์อีกเหรอในเมื่อแม่ง ในทั้งเกมมันเป็นวันพีซอยู่แล้วเนี่ยดูไม่ออกเลยว่าเขาเอามาจากอนิเมะเรื่องอะไรเอาเอา
เจนซอแมนอ๋อ
เอาเอา
<chuckles> ง่วงง่วง
เอาง่วงเออ ใช่ใช่ตอนนี้เราเอา
หลอกสดๆเลยเวียของผมเท่กว่า
เฮ้ย sniper
ลาก่อน <laughs>
อ๋อ เดินชมจันทร์
ผมจะทำอะไรดูวะพี่กดอ่านกีฬาชันอะ
ละกละกละกละ เฮ้ย
<chuckles>
<laughs> เนี่ยเนี่ย
มันจะมีฉากเอง
เออ
เอ้ย
ตีไปทำไมวะ
อะไร
<laughs> ตีไปทำไมวะ ไม่ได้อะไรเลยนะฮะเพราะว่าผมมีอยู่แล้วสำหรับดาบบิ๊กมัมนะฮะได้มาตั้งนานแล้วเคยทำคลิปไปแล้วด้วยนะครับนี่นะเป็นแบบนี้ ถ้าเป็นเมื่อก่อนมันคล้ายๆโยรุของ
เฮ้ย
BloxFruit นะโอเคเรากลับไปฟาร์มกันต่อดีกว่านะครับอันนี้คือพี่ต้องฟาร์มที่ไหนวะเฮ้ยพี่รู้ละ
อ๋อเกาะชาบันดี้
เออชาบันดี้เปิดประตูเอาไม่มี
ชาบันดี้ ชาบัน
<laughs> รับ quest ตรงไหนวะ
สนใจทำเกียร์สี่ไหมพี่
เกียร์สี่ไม่ทำทำไปแล้วพี่ทำไปแล้วทำไมมันเป็นผู้หญิงขายวะโอเคซื้อเลย
นี่ตอนนี้ ไม่ อ๋ออ๋อใช่เหรอ <chuckles>
ใช่ใช่ใช่ตัวนี้แหละมาทดสอบกัน เออ
เอาแป๊บแป๊บ <laughs> อะไรอะ
what the fuck
ลำกระบี่กระบอง
อืมอุ้ยแรงแรงแรงนะถ้าไปเล่นไปเอ้าเอาผลพี่ไม่ได้เป็นโลเกียเออ
ไม่ได้เป็นเปล่า
ไอตัวนี้ตัวอะไรนี่ตัวนี้ตัวอะไรทุบแผ่นดินเออ
บอสพี่ ผิดวะ
ทำทำไมวะ
เออได้เลย
อืมอืม
พี่
มันช่วยกันฟาร์มได้นะครับเกมนี้ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะ ถ้าเป็น Blox Fruits นี่ช่วยกันฟาร์มไม่ได้นะครับโอ้แล้วขึ้นทีละหนึ่งไม่มีโค้ดคูณสองหรอน่าจะมีนะ
เติม
เดี๋ยวผมหาโค้ดคูณสองแป๊บโค้ดใช้ไม่ได้ถูกใช้ไปแล้วใช้ไปตอนไหนวะ ยังจำไม่ได้เลยว่าใช้ไปตอนไหนเฮ้ย ทำไมมันรวมร่างกันหรอ
ฮะอะไรไม่ <chuckles> ผม
ไอ้มอนอะเมื่อกี้มันรวมร่างกันเว้ย
อ่าฟิวชั่นนะพี่รู้จักอ่ะ
อื มฉันจะมาจะมาปาดนายฉันจะมาปาดนายเฮ้ยใครมัน trade มาไม่พักเลยสภาพหน้าเรามันหน้าเขียวๆแบบเนี้ยผมว่าผมต้อง restart ว่ะว่าส่วนใหญ่เขาเล่นสายผลไม้ใช่ปะเนี่ยการจะฟาร์ม
ใช่พี่อัพดาบเหรอ
แต่ผลทองมันน่าจะฟาร์มง่ายนะฮะ โอเคเดี๋ยวผมไป restart ก่อนดีกว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันมีโค้ด restart ปะ
มีมีมี
เฮ้ยรีได้นี่ไงอืมรีแล้วหายทันทีเลย มา เรามาดู skill นี้นะฮะโซ่แห่งโชคชะตาไม่ใช่โคตรไทยแลนด์เลยอืมเอาที่เนี่ยนะ
เอ้ยสตันสตันเลยสตัน
เออแต่ว่าเลือดผมมันลดลงด้วยผมลืมอัพเลือดโอ้อัพมาแค่ห้าร้อย แล้วก็เรามาดูเมืองทองธานีกันนะครับชื่อท่านี่โคตรเท่เลยโคตรประเทศไทยเลยอันนี้คือ คือ
ดาเมจโคตรเบาเลย
เจ้าของเกมติด อาร์ วี ป่ะเนี่ย
พ่อมยิงเลย
อืมโอ้ตรงนี้ต้องฟาร์มโคตรนานเลยอ่ะกว่าจะเปลี่ยน quest ได้
ไอ้ยพี่มังกร
ไม่โคตรไกล
มังกรมังกรทองพี่จับตาดูดีๆนะพี่
มันบินดิ พี่กำลังดูอยู่พี่กำลังดูอยู่มังกรทองบุรีรัมย์
พี่ พี่มันอึดจังวะ
เนี่ยมันดูดิเนี่ยมันมัน
ไอ้ยมันอึดจังวะ อ่าแม่ไม่มันกลับร่างกลับร่าง
มันกลับร่าง ของจริงของจริงเอ้าเอ้ยตอนมันตายมันทีโพสด้วยพี่เห็นตอนตายห่างแม่งชี้ฟ้าเว้ย
<laughs>
โซ่แห่งโชคชะตา
เย้ชื่อตาขนาดนี้กันเชียว
<laughs> ชื่อแม่งโคตรไทยแลนด์เลย
ไอแลนด์
อุ้ย เรามาเป็นในเรื่องของเอ่อเลือดดีกว่านะฮะมีโคตรน้อยเลยสิ่งเดียวที่จะทำให้เราฟาร์มได้ง่ายขึ้นนะครับก็คือการที่เราต้องเติมนะ ผมว่ามันจำเป็นต้องมีอ่ะจริงๆมันต้องเป็นมันต้องมีปะเนี่ย
มี
มันสำคัญมากเลยนะสำหรับ quest คูณสองห้าร้อยบักเนี่ย
ใช่
ผมว่าผมต้องเติมว่ะ
แต่ว่า
โอเคฮะไหนๆเราก็มาขนาดนี้แล้วเดี๋ยวผมเติมอ่าเลเวลคูณสองก่อนแล้วกันนะครับเพื่อความเร็วในการฟาร์มนะเราก็ได้ทำการไปเติมเป็นในเรื่องของ อี เอ็กซ์ พี คูณสองมากับเป็นในเรื่องของเรือนั่นเองนะฮะเรือลงนะ Coffin นี่นะ Coffin Boat เรือลงแล้วก็ อี เอ็กซ์ พี คูณสองมาดูกันว่ามันจะคูณสองให้ผมหรือเปล่าถ้ามันไม่ขึ้นว่าคูณสองวะเนี่ยปกติมันขึ้นปะ เดี๋ยวเราลอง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 อันนี้ลองข้ามมันดิว่าเลเวลพี่มันจะขึ้นเท่าไหร่
ลองมี ไม่สามสี่
เออขึ้นนี่หว่าเอาละฮะเวลาผ่านมาไม่นานนะครับพอเรามีคูณสองนั่นเองนะครับอำนาจของเงินตราตอนนี้นะครับเราก็สามารถสู้กับบอสได้แล้วเธอคนนั้นสามารถใช้สองดาบคุณต้องการจัดการเธอเรามีรางวัลให้คุณนะแล้วภารกิจอืม
รางวัลนะ
ดีดอู้เลเวลขึ้นเยอะมากเลยไม่ drop ไม่ drop สองดาบให้พี่เออ
มันไม่มีเกมนี้ไม่มีสองทาง
อันนี้คือตัวอะไรอ่ะตาชัย
ทาทาชิ
ทาชิร่างสองเหรอไม่ใช่ตัวนี้มันชื่อลีดเดอร์นี่
ใช่
ไม่ใช่ทาชิ
ทา ทาใช่
เดี๋ยวพี่มาดูอีกฝั่งหนึ่งก่อนไอตัวนี้เวลอะไรเอ่ยร้อยห้าสิบหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบทำไมมันน้อยจังวะ
ร้อยอะไรวะ
มันใช้ผลอะไร
ใช้ผลใช้ผลช็อปช็อปช็อปพี่
ใช่เหรอ
ไม้มันจะยิงลำแสงมามันเป็น ม้าล่างอะนะหุ่นยนต์
อ๋อมันจะยิงลำแสงที่มันจะเป็นแสงเหมือนผลแสงอะนะ
ใช่
เป็นคุมาร่างหุ่นยนต์แปซิฟิต้า เออ
<chuckles> แปซิฟิต้า
ใช่มันชื่อแปซิฟิต้า ใช่หรือเปล่าวะใช่แหละใช่แหละ
มันชื่อเป็นเป็นต้า
มันชื่อกันดั้ม ไอ้เน่พี่จะตายนี่ว่ามันนี่ว่ามันอันนี้ปะเอ้ยก้มหัว
อุ้ย อุ้ยแต่หลุด
<laughs> ก้มหัวไอ้พรีไอ้น้องอืมเอาละผ่านมาเร็วเหลือเกินข้างในนี้อะไรอ่ะเนี่ยคลิกเพื่อตอบโต้ไหนดูหน่อยซิภารกิจสำหรับเวลเจ็ดร้อยห้าสิบฉันทำกุญแจทองคำหายคุณช่วยฉันตามหากุญแจทองคำให้ฉันหน่อยได้ไหมไม่เป็นไรผมผมใช้ผลทองคำฮะ
เข่าเลย นี่ไง นี่ไง เนี่ย
เอาไปเลยนี่ไงเนี่ยกุญแจทอง เราใช้ผลทองอยู่แล้วเนี่ยเราสามารถสร้างให้มันใหม่ได้
เราเควสดิเราเควสดิ
อ่ารับ quest รับ quest
ให้เงินเท่าไหร่แสนหนึ่งใช่ปะ
ได้เงินมาสามหมื่น อ่าอ่าอ่านี่ฉันเจอกุญแจแล้ว
เอ
เอ้ยเลเวลขึ้นมาหนึ่งว่ะ
<laughs>
<laughs> อื้อต่อยหน้าหงาย
ไปสมิธมาไอ้เรื่องนี้มันมันจะป่าสกิลนะ
ไหนมันไม่เห็นใช้ skill เลย ทำไมอ่ะขี้ข้าแล้วเออจังหน่อยจังหน่อย เอโยเฮ้ยนี่ไง
ที่เก่ามันไปนะอันนี้ไง
เฮ้ยมันอัปเดตใหม่นี่เฮ้ยสวยขึ้น ตอนนี้นะฮะเวลาผ่านมาประมาณสิบนาทีไม่ได้นานเลยนะแป๊บเดียวนี่ฮะซึ่งเราก็ฟาร์มมาถึงเลเวล หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ แล้วนะครับเราสามารถเปลี่ยนเกาะได้เราจะไปที่เกาะ เอ็น อี เอส Lobby กันไม่เป็นไรอ่ะเฮ้ยแต่ว่าพี่ไม่ต้องพึ่งเน่แล้วเนี่ยในดูเน่ผมมีเรือว่ะฉันมีตัง <laughs> ห้าร้อย
ไม่เห็นไม่เห็น ไม่เห็นไม่เห็นเลย
Robux เนี่ยมาคุ้มไหมพี่ว่าพี่ใช้ผลมังกรน่าจะคุ้มกว่านะ
<chuckles>
ผลมังกรบินโคตรเร็วอ่ะ
เอ้ยตัวผมบัก
เอาละเกาะที่ไม่มี monster นะครับมีแค่บอสนะฮะซึ่งเป็นเกาะที่มันฟาร์มค่อนข้างที่จะง่ายเลยตัวนี้คือหมานะฮะ
กี่โมง <chuckles> พี่
นี่คือหมาดอน
พี่ พี่
อะไร
มีซิทแพคด้วยวะพี่ไปดูดิ ก็ตึงเลยก็ตึงเลยพี่พี่ยกเวทมาเลย
ไหน ไหนซิกแพค
ซิทแพคเลโก้เอามันมันโหลดแล้วพี่ <chuckles> พี่แหละ
มันมันไม่มันไม่ใช่ซิกแพค มันคือลายเสื้อนี่
ไปละ
เนี่ยดูพี่เบ่งกล้าม
ไม่ดู
ซ้ายขวาโอ้ฉันเบ่งกล้ามให้นายดูเนี่ยมาดูสิ
ไม่ดู โอ้โอเค
เนี่ยดูท่าพี่นี่
โอเค <laughs> อ่ะ <chuckles>
ตรงนี้ต้องฟาร์มถึงเวลอะไรสามร้อยบ่
อะไรพี่ สามร้อย <chuckles>
พันสามร้อยยี่สิบห้า <laughs> คน
สามร้อย
คนบ้านไหนนี่
เออสามร้อยแล้วพี่
ติดเจียวเลยนี่ใส่วอลคิรี่ว่ะพี่อยากได้วอลคิรี่อ่ะเนี่ยพี่อยากได้
ซื้อดิพี่
ไม่มีตังค์บ้านจน
ต้องนี่เลยสปอนบ๊อบ
โอ้ดูดิ ถ้าพี่ใส่มันจะเท่ป่ะ เจ้ย
ไม่
เฮ้ยโคตรเท่
ไม่ ไอพี่ <chuckles>
<laughs> หัวก็โลนใส่วอลคิรี่อีก
ไม่เกี่ยวหรอก
อืม เอ้ย
พี่ พี่พี่ พี่ดูเนี่ย
บ้า โอ้ยเนี่ยอาการมันเป็นยังไงไหนว่ามาดิ
<laughs>
โคตรทุเรศ
เฮ้ยแอบดูเหรอแอบดูเหรอ <chuckles>
โคตรทุเรศ
ไอพี่แอบดูอ่ะดูดิ
อะไรอะไรแอบดูเนี่ยดูเนี่ยทำดิ
พี่แอบดู นิสัยไม่ดี <laughs>
แอบดูทำไม
ผมไม่แอบดูซะหน่อย
แอบดูเนี่ยแอบดูอ่ะ
มันแค่ตาตามันเหลือบไปเห็นเฉยๆอะ
<laughs> เอ้ยคุกเข่าคุกเข่าลงต่อหน้าฉัน ตีดเนี่
พวกเก่าละกราบแล้วให้พี่ฆ่าผม
ย อืม เอาละมาเปลี่ยน quest กันนะครับมากับผู้สาวไม่นะผู้สาวคนนี้พี่จำได้เปลี่ยนประวัติอันน่าเศร้าของเขา
เอออันนั้นอันนั้นพี่อะ
<laughs> นี่นั่นแหละเนี่ยทำอะไรตรงเนี้ยพี่เห็น
อีกตัวหนึ่งอะ พี่พี่อีกตัวหนึ่งอะวะไม่เอาอะไรตรงนั้น
ไม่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 มีใครเห็นทั้งนั้นแหละ
อีตัวเนี้ย
อืม <laughs> เนี่ยแม่งเก็บหมดเลยว่ะกล้วยฤดูผสมพันธุ์
เอ้ย เนี่ยพี่ โอ้ยพี่พูดอย่างเงี้ยผมไปละผมกลับบ้านผมละเอ้ย <chuckles>
<laughs> เนี่ยเนี่ยบ้านเนี่ยอยู่เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยดูดิตัวสีเหลืองเหมือนเน่เลยแต่ที่คอยาวกว่า
เอ้ยพี่อะ <chuckles> เอ้ยผีเมา
เนี่ยแล้วแล้วบักเสือมันเวลอะไรนะพันห้าวะ
เวลพันสี่ร้อยพี่ก็สลับ quest ฟาร์มเลยทำหมดเลย
ไม่เอาแบบนี้แหละขี้ข้าน
เอาผมอยู่นี่ก็ได้นี่ก็เหลืองเหมือนกัน
เอาดิมารับ quest ซ่อนกันมาได้อะ
มันเกิดช้าไง
แต่มารับ quest ซ้อนกันไม่ได้อะ ไม่ต้องรีบฆ่า
ยังไงตอน
เมื่อมีคนมาขอรหัสคุณนี่นี่พี่ให้พี่ให้ตังค์น้องไปซื้อรหัสนะน้อง
อืม <chuckles> เอาไปเลยเต็มกระบาล
<laughs> โอ้ยฟาร์มโคตรไวอ่ะเรานี่มันเก่งจริงๆมาฮะเลเวลหนึ่งพันสี่ร้อยหกนะ
อืม จ้ะ
<laughs> เลขหกไอ้ตรงนี้ไม่มี safe zone นะครับน่าจะฟาร์มง่ายนะเพราะว่าถ้าเราติด safe zone เนี่ยเราจะไม่สามารถตีอะไรได้เลยนะครับเฮ้ยง่ายรับรุจี <laughs> แมงกุจี
มันก็ตีเออ
แมงกุจีหวัดดีไอพี่เหลืองนี่ดูมันมีหางงี้ด้วยอ่ะนี่แหละผลเสือ rework ผลเสือ rework อืมรีโอเปิด
พี่อะพี่เห็นอันนี้ปะ
อะไร
โอเคพี่พี่ยังสายตาดีนะพี่เห็นอยู่
นี่เห็นนี่ไหม
ไม่เห็น
โอเคเนี่ยตาบอดพันห้าไปเกาะซอมบี้อะดี
ใช่ ซอมบี้ซอมบี้ <chuckles> หมดดีเลย
แต่ว่าเราฟาร์มอยู่ตรงนี้ได้นะฟาร์มไปเรื่อยๆจนหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบเลยก็ได้มั้ง
ใช่
โอเคเพราะงั้น <laughs> รู้ใช่ไหมพี่จะทำอะไร
พี่จะตัดเลย
<laughs> รู้ดีนี่โอเคได้เวลาเปลี่ยนเกาะกันแล้วนะครับตอนนี้ผมฟาร์มเผื่อๆมานะครับจนเลเวลหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบนะเพราะว่าผมจะมาตีบอสเอานะครับถ้ามาตีมอนเอาเนี่ยรับรองช้าแน่นอนสำหรับการฟาร์มนี่มาดูกูล่าดิ
เอ้ยกุลาใจผลนะเนี่ยแหละผลเสือรักจังเลยเนี่ย
นายนี่ดูหน้ามัน โอ้ยตีบอสพันหกพี่โดนเกียนฉันโดนเกียนมันต้องพันหกแน่เราต้องไปฟาร์มเพิ่มอีกเราต้องกลับ
เอาไง พี่ตรงตรงนี้ได้ไหมตรงนี้ตรงนี้มัน
เนี่ยไหน
มันมันกี่ตัวถ้ามันพอดีปุ๊บเราก็ใช่เลย
ตรงนี้อ๋อจัดการทั้งหมดห้าตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าเอ้ยพอดี
ห้าตัว เอ้ยพอดี
<laughs> เมืองทองธานีใส่เลย น่าจะฟาร์มได้อยู่นะฮะเอาว่าเราฟาร์มให้มันถึงพันหกก่อนนะฮะผมนึกว่ามันพันห้าก็ได้แล้วพันหกว่ะแต่ว่ามอนพวกนี้มันเกิดพอดีเลยนะครับห้าตัวเพราะงั้นก็ง่ายเอ้ย
มันเกิดโคตรเร็วเลย
เกิดโคตรเร็วแล้วข้างในมันตัวอะไร
กุละไงพี่
ใช่หรอ
เออมันเป็นมันจะบ่นตอนเนี้ย
<laughs> กูระสแปมบอสไอ้น้องทำไมเขาใช้ผลช็อปเปอร์อ่ะก็คือ
ตอนมันตีบอสได้มั้งมันเอฟเคได้
เขาเอ เอฟเคนี่หว่า
อ่ะ
อือต่อยหน้า ต่อยเสย ผลทองไม่โลเกียเนี่ยพี่จะโดนเซิงในที่สุดก็เวลหนึ่งพันหกร้อยแล้วนะฮะเรามาตีอ่ะพี่ละหมั่นไส้มันจริงๆเลย
มันช่วยตีบอส นักกล้าม
กล้ามใหญ่ฤดูนี้ฉันก็กวาง
<laughs>
<laughs> อ่านี่รู้ได้ไงเนี่ย
อะไรหัวเราะเฉย
<laughs> ไอ้ตัวนี้มันจะ drop orb ด้วยนะครับเป็น orb สีดำนะ obsidian ไม่ใช่ไม่ใช่เป็น orb สีดำนะครับเอาไว้เราเสกเป็นในเรื่องของออสนะฮะแล้วก็เอาไว้ตีบวกดาบใช่ป่ะ
ๆเรีย ทำทำเป็นออฟเลย
เป็นออฟอะไรไม่รู้ครับเอาไว้ตีบวกนั่นเองนะฮะซึ่งถ้า drop มาก็ดีอันนี้คือเกาะอันนี้เสร็จปุ๊บเราก็ไปไหนมารินฟอร์ดใช่ปะ
เรีย เออเออไปมันเลยฟอร์ดเวล
มารินฟอร์ดโอ้โหไม่ได้เปิด map เลยมารินฟอร์ดเวลเท่าไหร่อ่ะนี่
หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ
โอ้ยแป๊บเดียวแป๊บเดียวฮะพี่ได้พี่ได้ orb มา drop โคตรง่ายอืมอุ้ยเวลอันนี้ของพี่ตันแล้ว stat ของผลปีศาจพี่ตันโคตรตึง
เวฟฟิลตันเหรอ
จะว่าไปไล่พวกนี้มันก็สีเหมือนพี่นะ <laughs> อืม
ไม่มีค่าเผ่าพันธุ์ตัวเองเหรอ
อืม
มีค่าเผ่าพันธุ์ตัวเอง
ใช่ใช่ดูดูดูพี่ใช้เมืองทองธานีฆ่าด้วยเป็นไงโคตรตึง
ใหญ่ เออ
นี่นี่นี่
พี่จะล้างบางอิทจิเลย
นี่ ใช่ใช่พี่พี่พี่จะเบิกเนตร <laughs> พี่จะเบิกเนตรสังกะสีเอาละเราเดินทางไปที่เกาะมารินฟอร์ดกันนะครับเราจะไป
<laughs> โอเค
fight กับหนวดขาวเจียวที
<laughs> ยัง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 ไม่ไม่ขึ้นได้อะ
<laughs> ไอ้ข้างบนอ่ะไอ้จินเบเบ้มันเวลเท่าไหร่
พันแปดร้อยห้าสิบ
โอเคเราจัดการกับจินเบเบ้ด้วยนะครับ
เป็นเบบีเบบี
ต้องฟาร์มฝั่งไหนวะอันนี้จินเบเบ้ใช่ปะ
ไม่ฝั่งนี้ฝั่งนี้
อันนี้เวลอะไร อันนี้พันแปด
พันแปด
พันเปียก อันนี้ล่ะ
นี่พันเจ็ดร้อยทำไมบนเกาะมันเขียนว่าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ
ต้องจัดการทั้งหมดสี่ตัวอย่างนั้นมันก็เกิดมันก็เกิดพอดีอ่ะ
เท่าไหร่
อืม
หลังๆเกิดพอดี
ข้างบนนี้มีกระบองตีหัวหมาขายนะฮะตรงนี้อันนี้นะครับคือที่ขายนะฮะกระบองเนี่ยซึ่งก็อยู่ที่สามล้านโคตรแพงแต่แต่มันกากมากเลยนะ
<laughs> จะซื้อเหรอ
ไม่ไม่ซื้อหรอกมันขายแพงมากเลยอะแต่ว่ามันกากมากเลย
<laughs> โคตรเปลืองเลย เฮ้ยมันมันใช้สมันใช้ skill อะไรอ่ะ
อืมไม่รู้เหมือนกันอะมันเป็น skill ม่วงๆนะนี่ลองไปให้มันเตาะดูดิลองนี่มันใช้ skill อะไร
ไก่เป็นเละมันต้องอยู่ไกลๆป่ะ
เอออุ้ย
เนี่ยอุ้ยอุ้ย
ผล dark
อุ้ยแม่ง
ผล dark <laughs> ผล dark ตื่นของอ่า
<laughs>
BloxFruit <laughs> ใช่เลยฮะที่จะมาลองตีไอ้ตัวนี้ดูว่า
บล็อกฟุต <laughs>
มันจะ drop บิเซนโตให้พี่ไหมอืม
อยากได้เลยไม่ให้หรอก
อืมเฮ้ยมันไม่ drop มัน drop ยากจังวะเดี๋ยว
ไอ้ยดอกแล้วเนี่ย อ่าเฮ้ยเหรอเฮ้ยเหรอ
เดี๋ยวฉันสวยฉันสวยที่สุดในปัตตภี
<laughs> <laughs> ผมว่าใช่เหรอสามดาบแล้ว
เออ เนี่ยพี่อยากกินอันเนี้ยไหนๆก็ไหนๆละ
เท่ไหมเท่ไหม เอ้ยแหม
เนี่ย <laughs> อย่าให้พี่โมโห
เอ้ยอย่ามาอย่ามาอยู่ใกล้
เนี่ยอย่าให้พี่โมโหนะ
อย่ามาอยู่ใกล้ผม
เออ <laughs> ดูดูนี่ดูนี่ดู
<chuckles> เพลงมันมาเลย <laughs> ไม่โดน <laughs>
เอ้ยเอ้ยไม่โดนเออ เอ้ยอู้แรงแรง
มอนมอนตีเลย
มาดิ ก็มาดิครับก็มาดิ
เฮ้ยติด
ก็มาดิ
ติดเกี่ยวไดโนเสาร์ปา
ก็มาดิ
skill ไม่ออก
เออนี่ไงพี่ฟาร์มได้นี่พี่บอกแล้ว
อะไรของพี่เนี่ย
ทิมเลยอุ้ย damage แรงดูนะดูนะ อืมโคตรตึงโคตรอันตราย
เสียเสีย
โอ้ยมันไม่ออกมันไม่ drop เกมกาก <laughs> เกมกากไม่ drop
ไหนๆพี่ก็กินละเดี๋ยวผมให้พี่ทดลองผลนี้ดู
อืมอู้ damage เกือบหมื่น ทิมเลยไหนไหนไหนเอาอะไรทดลองไหนไหนเฮ้ยไม่กินในผลอย่างเงี้ยนะโอ้โอเคมา
<laughs>
ฉันมาแล้ว
อ้าวผมกิน
เอออุ้ย
<laughs>
damage เป็นหมื่นเลยดูดิพุ่งชน ไอ้น้อง
สไลด์เลย
กงเล็บมังกร อืม พี่อะ
<chuckles>
พี่เออโอ้โห
ตรงนี้มังกร <chuckles>
นึงควรชน ไม่ drop ยิงอื่นไหมเนี่ยอย่างอื่นอย่างอื่นนี่ดูนะเวลาพี่กิ้งอะนี่ดู น้ำเขียว
<chuckles> ตะบองเพชร <chuckles>
<laughs> เฮ้ยเฮ้ย drop เลยเฮ้ย
เป็นไงเป็นไงเดินมา
เฮ้ยผลหนามโคตรตึง drop epic
มีเบคอนเบ
นี่คือปานวาลี
อ้าว
เอ้ยโคตรเท่
พี่ต้องร้องแล้วพี่
อืมทันจิโร่โคตรกินปากโอ้โคตรเบาโคตรกากกากมากโคตรกากเลยกากมาก บอยบิน
<laughs> โบยบิน <chuckles> พี่เดินแล้วพี่ไม่ได้บิน
ฉันบินเหมือนผีเสื้อ ฮะ
<laughs> ไม่โดน <laughs>
อะไรทำไมฟันทำไมฟันไม่โดนวะ
พี่ลืมอ่ะพี่บอกมันขี้หมา
ระยะโคตรกังกี้เลย มาดิมาดิ
<chuckles>
มาดิแน่จริงก็ตีให้โดนดิแน่จริงก็ตีฉันให้โดนสิ
โดนสิแน่จริงก็ตีฉันให้โดนสิ
อืม
ทำไมมันตายยากจัง
ฝนมันกาก
อ่ะพี่ พี่กลับร่างเดิมไหมพี่
พี่มีฮาคิราชันด้วยเฮ้ย ฝนทองทองจริงๆนี่เก็บไว้ก็ได้นะเดี๋ยวพี่ขอไปเทรดเอาจากตัวหลัก
อ่ะก็ได้
โอเคในคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับไปละ